เฮ้ย นี่มันน้ำมดดิ
ละมุด แม่หยิบผิดเหรอ นึกว่าไข่
เฮ้ย เสียเวลา ต้องกลับไปเอาไข่อีก ทำไมไม่ดูเลยดี
แม่ก็แก่แล้วเนาะ สายตาก็ไม่ค่อยดี
โอ๊ย อุ๊ยตรงนั้นมียายแก่ สวัสดีจ้ะแม่
ใครเนี่ย แก่แล้วแม่มองไม่ค่อยเห็น
หนูมีของดีจ้ะแม่
ของดี
เนี่ย สมุนไพรบำรุงสายตาแม่
โอ้ให้แม่ฟรีเหรอ
ของดีจะฟรีได้ไงแม่ ที่จริงหนูขายเป็นพันเลยนะ แต่หนูเอากับแม่แค่ห้าร้อยพอ
ห้าร้อย
ถ้าแม่ไม่อยากกลับมาสายตาดี แม่ก็เอาคืนมา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนู โอ้
อะไรแม่
สมุนไพรบำรุงสายตาเขาเอามาขายให้ตั้งห้าร้อยเลยนะ
เฮ้ย นี่มันเคลียร์ตดหมานี่หว่า
เครือตดมา
โดนหลอกแล้ว ทำไมไม่ดูดีๆ
ก็แม่ตาไม่ดี โอ้ตาตาจะเป็นลม
แบบนี้ไม่ไหวแล้ว ไป ลุก
จะพาแม่ไปไหน
มองเด้
มองเด้
มองเด้มีมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ สาขาทั่วประเทศ ตอนนี้เขามาเปิดที่เซกา สาขาแรกของบึงกาฬเลยนะ พี่ครับ ผมอยากตัดแว่นให้แม่ครับ
ได้เลยค่ะ ที่นี่บริการวัดสายตาฟรีด้วยนะคะ
โอ้ดีจัง
มิทีนแว่นตาพวกนี้น่ะแพงจะตาย แม่ไม่เอาหรอก
ที่มองเด้แว่นตาราคาโปร่งใสกรอบพร้อมเลน ราคาเริ่มต้น เก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ร้านแว่นหรูหราขนาดนี้แกก็ยังกล้าพาแม่มาเนาะ
คุณแม่ไม่ต้องกังวลนะคะ เราเป็นร้านแว่นที่อยู่ใกล้ชิดทุกชุมชนค่ะ เข้าถึงง่ายทำตัวสบายๆได้เลยนะคะ
จัดให้แม่ผมเลยครับพี่
แม่หนูแม่หนู
เอ้าคุณแม่สวัสดีค่ะ
แม่เผลอนั่งทับแว่นมันเบี้ยวหมดเลย
อ๋อเดี๋ยวหนูดัดให้ใหม่ค่ะคุณแม่
แพงไหมหนู
ที่นี่ปรับดัดแว่นฟรี ล้างฟรี ซ่อมฟรีด้วยนะคะ ดูแลหลังการขายแบบพรีเมียมจ้ะแม่
คิดไม่ผิดเลยที่พาแม่มาตัดแว่นที่มองเด้ แม่เท่ไหม
เรียบร้อยจ้ะแม่
ชัดเจ๋ว
ร้านแว่นตามองเด้สาขาเซกาจังหวัดบึงกาฬ ตั้งอยู่ที่ถนนโพสีตรงข้ามเซเว่นบนถนนเส้นหลักของอำเภอเซกา เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะคะ ถ้าแถวบ้านแม่มีใครอยากตัดแว่นบอกมาที่นี่ได้เลยนะคะ
ได้ได้เดี๋ยวแม่บอกเพื่อนแม่มาตัดที่นี่ รุ่นแม่น่ะตาไม่ดีกันทั้งนั้น
ร้านแว่นคุณภาพดีเข้าถึงง่าย อยากมองดีต้องมองเด้